สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องถังข้าวผมจะมาพูดถึงวิศวกรวิญญาณ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าวิศวกรวิญญาณถูกพูดถึงอย่างเป็นทางการในช่วงภาคสองนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่มาพร้อมกับทวีปสุริยันจันทราที่มาชนกับทวีป douluo เนาะทำให้วิศวกรวิญญาณนั้นมีสถานะเทียบเท่ากับอาชีพวิญญาจารย์ของทวีป douluo นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะวิศวกรวิญญาณเป็นวิญญาจารย์ที่ชื่นชอบการวิจัย การสร้างและการใช้เครื่องมือทางวิญญาณ มีการแบ่งระดับออกเป็นระดับหนึ่งถึงระดับสิบ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการสร้างอุปกรณ์หรือเครื่องมือวิญญาณในระดับนั้นๆ วิศวกรวิญญาณเป็นอาชีพหลักที่มาพร้อมกับทวีปสุริยันจันทรา เทียบได้กับการเป็นวิญญาจารย์ของทวีป douluo เดิม แต่การฝึกฝนของทวีปสุริยันจันทราเพื่อจะเป็นวิศวกรวิญญาณนั้น เน้นไปที่ตัวช่วยภายนอกในการเพิ่มพลังวิญญาณ เช่น ยา สมุนไพร จึงทำให้รากฐานในการฝึกฝนไม่แน่น ทำให้ไปถึงระดับ เก้าสิบ หรือว่าระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ยากมาก การที่ไปถึงระดับ เก้าสิบ ได้ยาก ทำให้พวกเขาเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ เก้า ได้ยากขึ้นด้วย ในช่วงภาคสองมักจะมีการเปรียบเทียบความแข็งแกร่งระหว่างวิศวกรวิญญาณและวิญญาจารย์ของสองทวีปเสมอ ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน ข้อดีของวิศวกรวิญญาณคือเพียงแค่มีพลังวิญญาณก็สามารถเป็นวิศวกรวิญญาณได้และใช้เครื่องมือทางวิญญาณ ไม่จำเป็นต้องมีวิญญาณยุทธสายโจมตี วิญญาณยุทธสายช่วยเหลือก็สามารถใช้อุปกรณ์สายโจมตีมาทดแทนพลังโจมตีที่ขาดได้ ในภายหลังช่วงท้ายภาคสองถึงภาคสามตอนต้น โรงเรียนเช็คได้ตัดสินใจรวมการเป็นวิญญาจารย์เข้ากับวิศวกรวิญญาณ โดยอาชีพหลักคือวิญญาจารย์และมีอาชีพรองแยกออกมาสามอาชีพ จากวิศวกรวิญญาณคือ หนึ่ง ช่างตีเหล็ก สอง นักออกแบบ สาม ช่างซ่อมหุ่นจักรกล การสร้างอาวุธวิญญาณของวิศวกรวิญญาณนั้นจำเป็นจะต้องมีมีดแกะสลักและพลังวิญญาณในการสร้างชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ และที่สำคัญคือการแกะสลักวงเวทเพื่อที่จะส่งพลังวิญญาณเข้าไปให้เครื่องมือนั้นทำงาน เมื่อได้ชิ้นส่วนต่างๆก็นำมาประกอบกันเป็นอุปกรณ์วิญญาณหนึ่งชิ้น ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆก็มีหลากหลายรูปแบบทั้งโจมตีป้องกันเพิ่มความเร็วหรือว่าเป็นปีกที่สามารถทำให้บินได้ แล้วแต่วิศวกรวิญญาณคนนั้นจะสร้างขึ้นมา ซึ่งการแกะสลักวงเวทจะไปตรงกับอาชีพนักออกแบบในช่วงภาคสาม ซึ่งเป็นอาชีพรองจากวิญญาจารย์ นักออกแบบและวิศวกรวิญญาณจำเป็นจะต้องแกะสลักวงเวทลงบนอุปกรณ์ต่างๆที่พวกเขาสร้างขึ้น เพื่อทำให้อุปกรณ์นั้นๆสมบูรณ์และใช้งานได้ ระดับของวิศวกรวิญญาณแบ่งเป็น หนึ่งถึงเก้า ระดับโดยปกติและมีระดับพิเศษคือระดับสิบ ระดับที่หนึ่งเทียบได้กับวิญญาจารย์หนึ่งวง ตาสัญลักษณ์หนึ่งดาวสีน้ำเงิน วิศวกรวิญญาณระดับสอง สองดาวสีน้ำเงิน ระดับสาม สามดาวสีน้ำเงิน ระดับสี่ สี่ดาวสีม่วง ระดับห้า ห้าดาวสีม่วง ระดับหก หกดาวสีม่วง ระดับเจ็ด เจ็ดดาวสีดำ ระดับแปด แปดดาวสีดำ ระดับเก้า เก้า ดาวสีแดง และระดับ สิบ ต้องมีพลังวิญญาณระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับ เก้าสิบห้า ขึ้นไปเนาะแต่ตาสัญลักษณ์ไม่มีปรากฏนะครับ เพราะว่าปกติก็ไม่มีใครไปถึงเนาะสำหรับทวีปสุริยันจันทรานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ฝึกฝนแบบทวีปโต้หลัวเนาะ ก็เลยขึ้นเป็นระดับ เก้าสิบห้า ได้ยากมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ระดับ เก้าสิบ ต้นๆเท่านั้นเองเนาะสำหรับวิญญาจารย์ของทวีปสุริยันจันทรา แต่เมื่อรวมกับอาวุธวิญญาณแล้วก็มีความแข็งแกร่งทั้งด้านการโจมตีและการป้องกันมากๆเลยเนาะ เมื่อรวมกับอาวุธวิญญาณที่พวกเขาสร้างได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับวิศวกรวิญญาณเนาะ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ